สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการหาผลบวกของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลัก ที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยไม่มีการทด เมื่อเช้าคุณแม่ไปตลาดและได้ไปซื้อแครอทในราคา สามสิบ บาท แล้วก็ผักกาดขาวในราคา ยี่สิบ บาทมา เอ๊ะอยากทราบว่าคุณแม่จ่ายค่าแครอทแล้วก็ผักกาดขาวไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับ นำสามสิบรวมกับยี่สิบ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ใช่เลยครับ สามสิบ บวกกับยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วเรามาช่วยกันนับต่อจาก สามสิบ ไป ยี่สิบ โดยนับทีละสิบ ไปสองครั้งจะได้ สี่สิบ ห้าสิบ ดังนั้นแม่จ่ายค่าแครอทแล้วก็ผักกาดขาวเป็นเงินทั้งหมด ห้าสิบ บาท สังเกตจำนวนในตารางร้อยจะพบว่าจำนวนจากซ้ายไปขวา ในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง และจำนวนจากขวาไปซ้ายในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง และจำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ เอ ครูมีกระจาดอะไรวางอยู่ด้านหน้าครับ ใช่เลยครับ เป็นกระจาดฝาขวดน้ำนั่นเอง ฝั่งนี้เป็นฝาสีส้มซึ่งมีจำนวนอยู่ ห้าสิบ ฝา แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝาขวดสีชมพูซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สามสิบ ฝา เอ ถ้าครูนำกระจาดฝาขวดทั้งสองกระจาดนี้มาเทรวมกัน ครูจะมีจำนวนฝาขวดน้ำทั้งหมดกี่ฝาครับ เอ หาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากเลยครับ นำห้าสิบรวมกับสามสิบ แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ใช่เลยครับ นำห้าสิบบวกกับสามสิบ เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมหาผลบวกกันแล้ว เรามาช่วยกันนับต่อจากห้าสิบ ไปทีละสิบ สามครั้ง จะได้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ดังนั้นมีฝาทั้งหมด แปดสิบ ฝา เอาละครับ มาดูในข้อนี้บ้างครับ ถ้าครูมีฝาสีชมพูอยู่ ยี่สิบแปด ฝา แล้วก็ฝาสีส้มอยู่ สี่สิบ ฝา ถ้าครูนำมารวมกัน ครูจะมีฝาทั้งหมดกี่ฝาครับนักเรียน เอ๊จะหาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับนำ ยี่สิบแปด บวกกับ สี่สิบ ซึ่งเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น ยี่สิบแปด บวกกับ สี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมหาผลบวกกันแล้ว เรามานับต่อจาก ยี่สิบแปด ทีละ สิบ ไป สี่ ครั้ง จะได้ สามสิบแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด ดังนั้นมีฝาทั้งหมด หกสิบแปด ฝา ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน งั้นมาดูในข้อถัดไปกันเลยครับ เอ๊ะประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้กับข้อที่ผ่านมาจำนวนสองจำนวนที่นำมาบวกกันเหมือนกันเลย แค่สลับที่ตัวตั้งกับตัวบวก เอ๊ะผลบวกจะยังคงเท่าเดิมหรือเปล่านะ เอาละมาช่วยกันหาผลบวกกันเลยครับ มาครับ นับต่อจาก สี่สิบ ทีละ สิบ ไปสองครั้งจะได้ ห้าสิบ หกสิบ จาก หกสิบ นับต่อทีละหนึ่งไปอีกแปดครั้งจะได้ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ดังนั้น สี่สิบ บวกกับ ยี่สิบแปด เท่ากับ หกสิบแปด สังเกต ยี่สิบแปด บวกกับ สี่สิบ และ สี่สิบ บวกกับ ยี่สิบแปด ได้ผลบวกเท่ากัน ดังนั้นจำนวนสองจำนวนบวกกันเมื่อสลับที่กัน ผลบวกยังคงเท่าเดิม เอ ยี่สิบสาม บวกกับ สามสิบ ถ้าเราไม่ใช้วิธีการนับต่อ เราจะใช้วิธีอะไรแทนการนับต่อดีนะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ เอ ยี่สิบสาม แสดงด้วยแผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วยได้อย่างไรครับ ใช่เลย สองสิบ กับ สาม หน่วย เก่งมากครับ และ สามสิบ แสดงด้วยแผ่นตารางสิบ ได้อย่างไรครับ ใช่เลยครับ สามสิบ จะสังเกตเห็นว่า ยี่สิบสาม สามารถแยกส่วนย่อยเป็น ยี่สิบ กับ สาม มาพิจารณาขั้นที่หนึ่ง โดยดูแผ่นตารางสิบ กันก่อนเลยครับ ยี่สิบ บวกกับ สามสิบ ได้ ห้าสิบ ถัดมาขั้นที่สอง นำ ห้าสิบ บวกกับ สาม ได้ ห้าสิบสาม ดังนั้น ยี่สิบสาม บวกกับ สามสิบ เท่ากับ ห้าสิบสาม นักเรียนจะเห็นได้ว่านอกจากการหาผลบวกโดยวิธีการนับต่อ เรายังสามารถใช้ความสัมพันธ์ส่วนย่อย ส่วนรวมในการหาผลบวกได้ด้วยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ งั้นมาช่วยกันหาผลบวกของ สามสิบสี่ กับ ยี่สิบห้า เอ๊ สามสิบสี่ แสดงด้วยแผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วยได้อย่างไรครับ ใช่ครับ สามสิบ กับ สี่ หน่วย เก่งมากครับ แล้ว ยี่สิบห้า แสดงด้วยแผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วยได้อย่างไรครับ ใช่เลย สอง สิบ กับ ห้า หน่วย เก่งมากครับ จะสังเกตว่า สามสิบสี่ สามารถแยกส่วนย่อยเป็น สามสิบ กับ สี่ และจะสังเกตเห็นว่า ยี่สิบห้า สามารถแยกส่วนย่อยเป็น ยี่สิบ กับ ห้า ดังนั้นการหาผลบวกของ สามสิบสี่ บวกกับ ยี่สิบห้า ทำได้โดย ขั้นที่หนึ่ง นำสี่ บวกกับ ห้า ได้ เก้า ขั้นที่สอง นำ สามสิบ บวกกับ ยี่สิบ ได้ ห้าสิบ ขั้นที่สาม ห้าสิบ บวกกับ เก้า ได้ ห้าสิบเก้า ดังนั้น สามสิบสี่ บวกกับ ยี่สิบห้า มีผลบวกเป็น ห้าสิบเก้า ถัดมาเรามาลองตรวจสอบความเข้าใจกันก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง ห้าสิบ บวกกับ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาละมาช่วยกันหาผลบวกกันเลยครับ มาครับ มานับต่อจาก ห้าสิบ ทีละ สิบ ไปสองครั้ง จะได้ หกสิบ เจ็ดสิบ จาก เจ็ดสิบ นับต่อทีละหนึ่ง ไปอีก ห้า ครั้ง จะได้ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า
ถัดมามาดูข้อที่สองกันครับ หกสิบสาม บวกกับ สามสิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาละมาช่วยกันหาผลบวกกันเลยครับ มาครับ มาเริ่มนับต่อจาก หกสิบสาม ไปอีก สามสิบ จะได้ เจ็ดสิบสาม แปดสิบสาม เก้าสิบสาม
เอาละมาดูในข้อที่สามกันต่อเลยครับ ยี่สิบสี่ บวกกับ ยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ การหาผลบวกของ ยี่สิบสี่ บวกกับ ยี่สิบสี่ ทำได้โดย ขั้นที่หนึ่ง นำสี่ บวกกับ สี่ ได้ แปด ขั้นที่สอง นำ ยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบ ได้ สี่สิบ ขั้นที่สาม สี่สิบ บวกกับ แปด ได้ สี่สิบแปด ดังนั้น ยี่สิบสี่ บวกกับ ยี่สิบสี่ มีผลบวกเป็น สี่สิบแปด เอาละมาดูในข้อที่สี่กันต่อครับ สี่สิบหก บวกกับ สามสิบสาม เท่ากับ เจ็ดสิบเก้า การหาผลบวกของ สี่สิบหก บวกกับ สามสิบสาม ทำได้โดย ขั้นที่หนึ่ง นำหก บวกกับ สาม ได้ เก้า ขั้นที่สอง นำ สี่สิบ บวกกับ สามสิบ ได้ เจ็ดสิบ ขั้นที่สาม เจ็ดสิบ บวกกับ เก้า ได้ เจ็ดส
เก้า ดังนั้น สี่สิบหก บวกกับ สามสิบสาม มีผลบวกเป็น เจ็ดสิบเก้า สรุปว่าการหาผลบวกของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลัก อาจใช้การนับต่อหรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม เพื่อจะทำให้เรานั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้น เจอกันใหม่ในวันต่อไป สวัสดีครับ